ลุงบ่อยู่ติ ลุงหนอมบ่อยู่ โอ้ย ฉันยังไม่ตื่นเลย <laughs>
เพิ่นเปิดเพลงตัวข้างใน
เออ
สวัสดีครับพี่น้องมาฮอดแล้ว
ฝนตก
ฝนตกบ้านนอก
นึกว่าเพิ่นสิหยุดงานบ่หยุดวะ
บ่หยุดแล้ว มาจอบเบิ่งเรือน
อันนี้ขึ้นโครงเฉยๆยังไม่ได้ใส่หลังคาบ่ หรือเขาสิเฮ็ดหลังคาก่อน
น่าจะใส่ด้วยมั้งก็สิใส่ตั่วจั่งเฮ็ด
บ่ลุง เขาใส่หลังคาพร้อมบ่
บ่แต่ว่าถึงเขาก็หากระเขามากกว่าอยู่ได้ที่เขามาว่า
ไม่ขึ้นโครงแล้วก็มุงหลังคาเลยเพราะว่า โอ้เหล็กมันหนาอยู่
เขาเทพื้นผิดดิ
ได้แบบที่พื้นมันเจ็บมันสูงโพด
อืม
แย่
เปียกเลยนี่ค่ะไปยืน
พาคุณนายเลามาเบิ่งบ้าน
เขาสิไปอำนาจเจริญ
คุณ เหลืออีก170กิโลครับ
เลยแวะมา
ทันได้ครึ่งทางอยู่ครับ
แต่ว่าฝนปรอยไง
ฝนตกลงมาปรอยปรอย
ฝน น้อยฝนปรอย
ไอ้วี่นอนหลับ
อ๋อ โอ้เร็วเติบอยู่ดิ นี่ว่าเบิ่ง โอ้ย <laughs> ปิดลำโพงอันบลูทูธสั่ง
พอสิถ่ายคลิป
เออปฏิขอถ่ายคลิปเพิ่นแป๊บนึง ฮาด ฝนตกก็บ่หยุดเด้นี่
เสร็จแล้ว ขึ้นโครงแล้วครับ
อืม โอ้ สู่ฝนพร้อมต้นนี่ <laughs>
ครับ
อันนี้แต้ม
มาสามสี่เทื่อผมมานี่เหล็กมันเขาเจ้าบอกว่ามาให้เหล็ก
ค่ะ
โอ้
บริษัท
อืม
ผมสั่งว่าบ่สิเข้ามื้อนี้แหละเหล็กครับ แล้วมันก็เสร็จแหละ
แต้มจุดไปสักวันสิบ่ครับอ้าย
ยังจะได้เสื่อมนะครับ
อืม
โอ้
อ๋ออันนี้คือฐานเรียกว่ามาค่ะ
ประกอบงานก่อน
อันนี้เพิ่นบล็อกอัน โครงไว้ก่อน
โอ้ เขาสิเฮ็ดหน่อยๆมันบ่น้อยติ
ใกล้แล้ว ขึ้
โอ้บ่หน่อยครับ
<laughs>
มัน100 กว่าตารางเมตรแหละราคานี่
นโครงแล้ว
อืม
ขึ้นโครงแล้ว
อันนี้ห้องน้ำในเรือน จั่งซี้ โอ้ กว้างเติบอยู่
ห้องน้ำ
อืม
สามหลุมสามโบก
บ่
เพราะว่ามันมีจักห้องมีสองห้องติ
นี่บ่ เออแล้วก็ห้องน้ำนอกบ้านนำนี่มาเบิ่งห้องนอนห้องบักใหญ่ อันนี้ห้องนอนที่หนึ่งห้องนอนน่ะเฮ็ดส่ำกันเบิดเลย
ท่านเนี่ย เออ
4 คูณ 4ส่ำกันเบิดเลย
แต่ว่ามีจักห้องสามห้อง
สามห้อง4 คูณ 4ใหญ่เติบเดะนี่
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ห้องฝั่งทางนี้มีสองห้อง
ฝั่งทางนี้สองห้อง
อีกมวนบ่แม่นบ่
แม่น
มันก็บ่เบาเด้มันก็หนักเด้
เออมันก็หนักกว่าแต่ว่ามันก็เบากว่าอิฐ
บอกว่าหมู่อื่นบ่
เออ มันก็เบากว่าอิฐบล็อกเรา
มันก็ใส่เป็นอันนี้ไป
ตัวนี้เป็นบานกระจกใช่ไหม
โอ้ยมันก็บ่น้อยแล้วที่แรกนึกว่ามันสิอจอส่ำนี้
บ่น้อย
บักใหญ่ พอมันน้อย ที่แรกเราบอกว่าให้เราเพิ่มบ่ซั่นมันสิน้อยว่าซั่น
อืม
โอ้หมายถึงว่าเราบอกเราให้ลดอันความสูงอันนี้ลงเพราะมันสิจู
เออ
เออนี่พอดี
ห้องนอน
เอาออกให้
ห้องนอนจักเมตรคูณจักเมตรนี่
ห้องนอน4เมตรคูณ4เมตร
4 คูณ 4
แม่น
สามห้อง
โถงนี่ก็ 4 กว้าง4ลึกลงไป6บ่อุ้ยบ่แม่น6
ตัวนี้เป็นห้องโถง
8บ่แม่น8 8อันนี้คือยาวลงไปนี่8 ถ้าจำบ่ผิดเพราะ
อืม
<laughs> เป็นคนเขียนแบบเองเป็นคนเขียนแบบแล้วก็ไปให้ สถาปนิกเพิ่นออกแบบก่อสร้าง
เหล็กมันจักมิลเกาะสาม
0.35ประมาณนี้
เหล็กมันหนาอยู่เดะครับ
มันก็ตามแบบนั่นล่ะนี่อันนี้ของครัวก็กว้างคือกัน
อันนี้ครัว
โอ้นี่ อันนี้อิหยัง
มงกบครับตัวนั้น
วงกบ
ป๊าด นี่เดี๋ยวไปกำลังเฮ็ดแล้วก็มันสิเป็นหม้องนี้ไว้จอดรถ นี่อันนี้เป็นห้อง
เฮ็ดจักมื้อล่ะอ้าย
ผมบอกครับผมมานี่ มาซอยที่งานเมื่อกี้นี่ประมาณหามือนี่แหละครับ
หามื้อนี้โอ้
มาแต่พวกปีใหม่เนาะก็ไปกันมานี่
ช่างเชื่อม
ปีใหม่ปีใหม่แม่บอกว่าสร้างกะหยุดปีใหม่อยู่ว่าซั่นแม่ก็มา
อืม
เดี๋ยวไปเที่ยวมาอยู่ดิ
เชื่อมโครงหลังคาแล้วครับเพิ่นสิแต้มไว้แต้มไว้แต้มไว้บัดนี้
เพิ่นรอเหล็ก เพิ่นรอเหล็กเพิ่นสั่งเหล็กไป
เออ
หนาวเด้อบัดนี้ เวลามาเบิ่งข้างหน้า
หนาวแล้วฝนริน
ฝนรินหัวเปียกแล้วนี่ เนี่ยจริงๆแล้วมันเทผิดนะ เออนี่มันเทผิด
อืม
จริงๆ เพราะว่านี่มันจะเป็นบันไดสามขั้น
เออ
อันนี้คือทางขึ้นบันไดสิขึ้นไปทางนี้
เออ
อันนี้มันจะเป็นเฉลียงมันจะเป็น ม้านั่งบ่เขาเอิ้นว่า
อืม
เป็นแบบอันนั่งได้ไหม <laughs> เขาเอิ้นว่าหยังดอกแล้วก็ต้องนั่ง โอเคเป็นแบบนั่ง บันไดทางขึ้น ทางขึ้นอยู่ทางนี้เพราะว่าบ่เฮ็ดจริงๆเราเฮ็ดทางขึ้นทางนี้ก็ได้แต่ว่าบ่อยากให้
อืม
ประตูกับบันไดมันตรงกันอยู่จั่งซี้แหม
ตรงกัน
ก็อยากให้บันไดมันอยู่นี่
ในเตอร์
แล้วก็ค่อยเลี้ยวซ้ายเข้าไป
โรงจอดรถ ตรงนี้บ่
ก็ที่ขึ้นติด
ลงจอดรถจั่งใดคือสิขึ้นได้ติ <chuckles>
<laughs> แม่เขาว่าเขาคือเฮ็ดสูงแท้ว่าซั่น บ่แม่นมันบ่แม่นเลย อันนี้ก็ จอดรถก็ได้ไว้นั่งเล่นมีแต่แค่นั่งเล่นหยังจั่งซี้ก็ได้
สรุปแล้วเราก็สิได้จอดพี้ล่ะ <chuckles>
ตอนนี้ก็ได้เด้เนาะ คันแม่ข้อยบ่หาแนวมาปลูกใส่
อืม
เวลารวมๆแล้วก็ เอามานี่สร้างก็กำลังเฮ็ดฝนตกก็บ่เซามันย้านไฟดูด มันจับเหล็กจับหยังเนาะ อันตราย ที่เราพี่น้องปะไปงานก่อนเดี๋ยวมันสิบ่ทัน
ไป ค่ำ
จั่งใดก็อย่าถิ่มอย่าปาเด้อ ได้มาเงินหลังเก่าแล้วขึ้นโครงแล้วยังบ่แล้วเด้อนี่
เออ
ยัง ความฝันยังบ่เป็นจริงเด้อนี่กำลังก่อ
ใหญ่เติบเด้อ
ให้พี่น้องช่วยสนับสนุนแล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ